สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสาธิตการขัดชิ้นงานนะครับ การปัดเงาชิ้นงานด้วยมือนะครับ กับวีนอนนะครับ นี่ครับหลอดแดงๆนะครับ ทางร้านไม่มีขายนะครับ ไปหาซื้อตามเซเว่นตามห้างอะไรก็ได้นะครับ มีขายครับ มันก็คือจะมาทำให้ดูว่ามันไม่ได้ยากนะครับ เราสามารถที่จะปัดเงาชิ้นงานด้วยมือได้นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ ในการปัดเงา ชิ้นงานอุปกรณ์สีดำของเราเนี่ย นะครับ เราอย่าใช้เครื่องครับ เพราะว่ามันจะกินผิวมากแล้วมันจะทำให้ไม่สวยนะครับ มันจะว้าวๆแหว่งๆนะครับ ใช้มือครับนะ ก็ง่ายๆครับ เราก็ขัดชิ้นงาน จริงๆก็ขัดด้วยกระดาษทรายก่อนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงเบอร์1,000นะครับ แต่อันนี้ก็แค่เบอร์80นะครับ เพราะว่ามาสาธิตให้ดู แล้วผมก็มีความชำนาญในการขัดนะ อ่ะก็ น้ำยานะครับ ยาขัดนั่นแหละครับ ก็แตะมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ เยอะก็ไม่ได้ช่วยทำให้มันอะไรขึ้นมาครับ เอาแค่ นิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ขัด ก็ขัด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 มันจะดูเหมือนกับว่า ถ้าคนไม่เคยทำเนี่ย พอบอกว่าเฮ้ยขัดมือมันจะไหวเหรอ ผมจะทำให้ดูเนี่ยแหละครับ ว่ามันไม่ได้ลำบากเกินนะครับ คือยาขัดเขาก็ดีอะครับ มันก็ เราก็ขัดวนๆนะครับ วนๆเป็นก้นหอยอย่างเงี้ย ค่อยๆขัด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 ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยพอขัดแป๊บนึงนะครับ จะเห็นว่าผ้ามันดำแล้วไอ้สีดำเนี่ยคือ โลหะคือเหล็กที่มันกัดน้ำยามันขัดสีออกมานะครับ ในน้ำยาไอยาขัดพวกนี้มันก็จะมีผงขัดผสมอยู่นะ เราก็ขัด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 ไปเรื่อยๆแหละครับ มันก็คงไม่ใช่5 นาที10 นาทีเสร็จนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขัดไปเรื่อยๆจนมันเงาส่องหน้าได้ เห็นไหมครับ นี่ก็เริ่มจะสะท้อนอะไรต่างๆได้แล้วนะครับ พอน้ำยามันเราดูว่าน้ำยามันหมดแล้วเราก็แตะมาเติมนิดเดียวแตะนิดเดียวเห็นไหมครับมาเติม ไอ้หลอดเนี้ยเป็น10 ปีแล้วครับ ก็ขัดขัดอ่ะเนี่ยครับก็วางกับโต๊ะแล้วก็ขัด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 นะครับกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวผมลองเอาอะไรลองดูนะ จะเห็นดีขึ้นไหม อ่ะเอียงๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยครับก็ขัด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 ไปเรื่อยๆครับ วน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 ไป เดี๋ยวพอเอา ลงในช่องอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการเร่งความเร็วนะครับ เพราะว่าท่านคงจะไม่อยากจะดูผมขัดนะครับ มันก็เพลินดีนะ คือคนขัดอะเพลินครับ มันก็เหมือนเราขัดเงารถนั่นแหละเหมือนเราเคลือบสีรถนั่นแหละครับ มันก็เพลินคนทำอ่ะคนดูอาจจะไม่เพลิน มันก็เห็นไหมครับ ก็เห็นเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วเห็นไหมครับ นะครับก็ขัดไปเรื่อยๆครับนะ นิ้วชี้เมื่อยก็เปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งนะครับ อันนี้มันมีคมนะมันเป็นสิ่วนะครับผมก็กลัวมันบาดนะครับ เนี่ยวนเป็นก้นหอยเบื่อแล้วก็ขัดตรงๆก็ได้ครับขัดมันไปไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เห็นไหมครับ นี่เริ่มเห็นเป็นตัวผมแล้วนะครับ เริ่มเห็นเป็นหน้าผมแล้ว การขัดเนี่ยนะครับเทคนิคนะครับคือคุณอย่าไปออกแรงกดครับออกแรงกดมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ คุณวางนิ้วเบาๆตามน้ำหนักของแรงโน้มถ่วงนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะขัดง่ายแล้วไม่เหนื่อยเพราะถ้าออกแรงกดเนี่ยคุณก็เมื่อยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยให้มันกินเร็วขึ้นหรืออะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขัดมาได้5 นาทีแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นหน้าผมเลยเห็นไหมครับนะครับ ก็ขัดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็ขัดมาได้7 นาทีแล้วนะครับ เห็นไหม มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ หรือถ้าท่านมีกล่องแบบนี้นะครับกล่องกระดาษเนี่ยนะครับกล่องกระดาษเนี่ยมันก็ใช้ขัดได้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะขัดด้วยกล่องกระดาษให้ดูนะครับเราก็ทาน้ำยาลงไปนะครับ แล้วก็ ขัดได้เลยครับเนี่ยเห็นไหมพอขัดไปปั๊บมันกินเหล็กเลยนะครับกล่องกระดาษก็เป็นสิ่งที่ขัดได้ดีนะ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับถ้าเป็นชิ้นงานมันเป็นระนาบแบบนี้ เช่นด้านข้างของวัตถุสีดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขัดกับกล่องกระดาษก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมเห็นหน้าผมเลยไหม มันไม่ได้ยากเกินครับ ที่สาธิตเนี่ยนมนานเนี่ยคืออยากจะให้ดูว่ามันไม่ได้ยากเกินครับ แล้วนี่คือเริ่มจากเบอร์ 80นะครับ มันจะ เยอะมันจะใช้เวลาเยอะ แต่ถ้าเราขัด 80 100 120 240 360 600 1,000เนี่ยเราค่อยมาปัดเงาเนี่ยง่ายครับ แต่ที่ทำให้ดูเนี่ยคือ จะได้เห็นว่าแม้ ในสภาพที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย มันก็เป็นไปได้ครับ เห็นไหมครับ นี่ เงาขนาดส่องได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นหน้าไหมครับ เนี่ยแหละครับ มันทำได้ครับ นะครับ เห็นนิ้วผมสะท้อนไหมครับ ชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันทำได้ครับเอาประมาณนี้แต่จริงๆเนี่ยเราก็จะขัดให้มันยิ่งกว่านี้ครับ แต่นี้เอาสาธิตว่าเห็นไหมครับว่ามันเงาสะท้อนนิ้วผมได้แล้วนี่เห็นนิ้วผมนะ เห็นมือผมไหมเนี่ย มันบังกันเองนะครับแต่ก็เห็นแล้วล่ะครับนี่ นะครับทำได้ครับ ค่อยๆทำไป แป๊บเดียวก็เสร็จครับ3 วันนะครับทำวันละ 2-3 ชั่วโมง เบื่อก็พักนะครับ ครับผม แล้วก็ อันนี้คือก่อนรมดำนะครับ ไม่ใช่รมดำแล้วค่อยมาขัดนะครับ ถ้ารมดำแล้วขัดมันก็ขัดเอารมดำออกนะครับ ขัดก่อนรมดำนะครับขอบคุณครับ สวัสดี